เอาไปทำเมีย
เอาไงดีอะเราสู้
มันต้องมีคนหลอกล่อความสนใจ
เว้
โอ้โห
เอ้ย ปล่อยพวกข้าไปเถอะนะจับพวกข้ามาทำไม
ก็นึกว่าใคร แกเองเหรอนางนิ่ม ไอ้ตุ่นมันผลักแกตกเหวไปแล้ว แกก็ยังรอดมาได้เนาะ ตายยากจริง
ดาว เรื่องระหว่างเรามันจบไปนานแล้ว แกปล่อยวางเถอะ
ปล่อยวางเหรอ แกรู้ไหม แกทำให้ฉันต้องหนีหัวซุกหัวซุน ทำให้พ่อฉันต้องถูกจับ แล้วเนี่ย ฉันหนีมาทำงานลับๆในป่า แกก็ยังตามรังควานฉันอีก ขอโทษนะ ฉันปล่อยแกไปไม่ได้จริงๆ เรื่องระหว่างแกกับฉันเนี่ย มันคือแค้นส่วนตัว
ฮัลโหล
เฮ้ย อย่าเว้ย
ไปพวกเราลุยลุยลุยจับไว้จับไว้จับขาจับแขนไว้ จับไว้ จับไว้จับไว้จับไว้ ว้าจับไว้ โอ้ย
เฮ้ย พวกมึงอย่าตามมานะเว้ย
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล